มาแล้วมาแล้วมาแล้ว มาแล้ว
แม่จันตามมาดีๆเท่าไหร่ เออ เออไม่เป็นไร เราฟังว่าปล่อยให้แม่ศรีอุบลขึ้นไปก่อน
โอ้ยกอสามกัดฟันเหยินเลย กอสามกัดฟันเหยินเลย
เอาเอาเอาไอ้เอาคนนั้นลงไปก็เร็วอะเนี่ย
กอสามอะกัดฟันเหยินเลย
ไอ้ไม่ไหนเนี่ย
ใครหาตั้งแต่ก่อนลงอีก
ไม้มันน้อยอ่ะ
มาแล้ว
ขออนุญาตครับออก
โอ้ จมทุ่มอีกแล้ว
ออก ออก ออกไม่กินแล้วไม่รู้จะตามทันไหมเอาแล้วเว้ยเพชรบุรพาตีหนีมาแล้วเว้ยเพชรสงครามถูกตะคุบแล้วตะคุบแล้วเพชรตาเพชรเอาแล้วเว้ยยังไงเวลาเพชรสงครามเลยนะตาหลอกล่อหลอกล่อเพชรสงครามตีตามมาตามทันเลยไม่ทันไม่ทันรู้ว่าเพชรบุรพาอะไรผาที่เผลอบอกว่าโดนโดนโดนบี้บอกว่าผายาวร้อยหน้าร้อยตาร้อยหน้าร้อยตาแล้วเพชรสงครามมาไปให้เพชรบุรพาหิ้วเข้าเส้นชัย กรรมการด้วยประตูเกมไม่ได้พา ตัดสินล่องน้ำน้ำเงินให้เพชรบุรพาเป็นฝ่ายชนะไป